นี่คือบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ตรงนี้เป็นร่องน้ำนะฝนตกหนักมาก ผมมาฉี่สิ่งที่ผมเห็นคือ นี่ครับ ตัวใหญ่มาก มาจากไหนเนี่ย ขึ้นมาได้ไง ดูดิดูดิ นี่ ฝ่ามือ เหมือนจะมีไข่นะ โอ้ นี่ถ้าไม่เดินมาเมื่อกี้ก็น่าจะ ไม่เจอนะครับนี่ มันกำลังจะขึ้นบก ตรงนี้ค่อนข้างจะแห้งนะครับ เดี๋ยวเราจะจับใส่บ่อตรงนู้นเป็นบ่อนะมันไม่ได้ขึ้นจากบ่อนะครับ มันขึ้นมาจากด้านล่าง สันนิษฐานว่าขึ้นจากด้านล่าง ตรงนี้เมื่อกี้ฝนตกประมาณ2 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะจับนะครับ เราจับโยนในบ่อ นี่ครับ ใกล้จะไข่แล้วล่ะ โอ้ตัวใหญ่มากเลย มันไม่ใช่ปลาหมอชุมพรพันชุมพรอะไรนะ น่าจะเป็นปลาหมอธรรมดานี่แหละ มันกำลังจะวางไข่นะครับ อ่ะลงไปเลย ไปแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปดู ด้านล่างอีกน่าจะมีอีกนะ ที่มันขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยมันก็ขึ้นไต่ขึ้นไปตรงนู้น งงมากเลย เดี๋ยวเราจะเดินดู นี่คือร่องน้ำนะครับ คาดว่าน่าจะมีอยู่อีกนะ อุ้ยงู งูตัวเบ้อเริ่มเลยเห็นไหมครับ ไอ้งูเห่า งูเห่าครับงูเห่า อยู่ในรู เห็นไหม นี่ ตรงนั้นนั่นนั่นไง แลบลิ้นอยู่นะ โอ้ มันเมื่อกี้ คือ น้ำมันท่วมนะครับมันเลยก็ ท่วมรู สงสัยน่าจะหนีน้ำนะครับตอนนี้คือน้ำมันแห้งแล้ว มันก็ลงกลับไปอยู่ในรู เราไม่ยุ่งมันดีกว่าเราไป ทางของเราดีกว่า โอ้ยขนลุกตกใจ ใส่บูทสั้นมาด้วย ถ้าบูทยาวไม่กลัวเท่าไหร่ นี่ฮะน้ำจะขังอยู่ตามร่องนะครับ น่าจะมีอีกนะ เดี๋ยวเดินดูเล่นๆก่อน ส่วนใหญ่เป็นปลาหมอครับ ปลาหมอมันจะขึ้นนำ เขาเรียกขึ้นหัวน้ำนำ ขึ้นมา มันขึ้นจะมาเพื่อ ผสมพันธุ์ เพื่อวางไข่อะไรพวกนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำหมดเลย เมื่อกี้เดินไปนู่นมา แล้วก็กลับมาตรงที่งูอยู่นะครับ เจอปลาหมออีกตัวนึงครับ อันนี้ผมไม่ได้จับวางจับปล่อยเลยนะ มันขึ้นขึ้นมาเอง คือด้านล่างตรงโน้นเนี่ยครับ มันจะมีน้ำอยู่ มันจะเป็นเหมือนเป็นร่องน้ำอยู่ครับ แล้วปลามันขึ้นมาจากด้านล่างมา แล้วขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วตรงเมื่อกี้คือน้ำน่าจะเต็มหมดเลยนะ แล้วเมื่อกี้ตรงเนี้ย งูยังอยู่เลยครับ โน่นยังนอนอยู่เลย ตัวใหญ่เลย แล้วตรงเนี้ย ปลาหมอตัวเนี้ยเจออีกแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้ มันกำลังจะไป ลงในบ่อครับ เพื่อผสมพันธุ์วางไข่ ไม่แน่ใจเป็นตัวผู้ตัวเมียนะ แต่ตัวเมื่อตะกี้ก่อนหน้านี้เป็นตัวเมีย เพราะดูเหมือนจะมีตรงพุงตรงไข่อะ แต่ตรงเนี้ย <laughs> งู โอ้ ตัวใหญ่เลย นะ อันตรายมากเลย น่าจะมีปลาหรือเปล่าวะ เอาเราไปดู ปลาของเราดีกว่า ไม่ใช่สิ ปลาของธรรมชาติ ปลาที่มันกำลังจะเข้าบ่อ แล้วมันจะไปยังไงอ่ะ อยากรู้เหมือนกัน นี่เป็นธรรมชาติของมันนะครับ ผมไม่ได้วาง ผมไม่ได้ทรมานอะไรมันนะ ก็คือปลาเนี่ยมันจะหาที่สำหรับวางไข่นะครับ ตรงนี้เพราะเมื่อกี้อ่ะ ตรงเนี้ยน้ำขึ้นเจอนองเลยเต็มเลย ตรงเนี้ย แป๊บเดียวน้ำแห้งละ น้ำไหล ตรงเนี้ยปลามันก็จะขึ้นจากด้านล่างขึ้นมา เพื่อจะวางไข่ แต่ตรงเนี้ยเราอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะไปยังไง ถ้าไปไม่ได้เดี๋ยวผมจะช่วยมันนะ เอ๊ะทำไมซูมไม่ได้ โอ้ฝนตก ซูมได้ละ ไม่น่าจะขึ้นได้นะ ตรงนั้นมันจะชันมากเลยนะ ปากบ่อน่ะ เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นท่อนะครับ ท่อแล้วก็เข้าตรงบ่อไป อ่ะ วนกลับมา อ่ะ เราช่วยมันดีกว่านะครับ น่าจะเป็นตัวผู้นะตัวนี้ เพราะเมื่อกี้มันน่าตัวเมีย มันดูเหมือนจะเป็นคู่ของมัน คือมันกำลังจะหาที่สำหรับวางไข่นะครับ คิดว่านะ อย่านะ อย่านะ เขากำลังช่วยคุณอยู่ โอ้ เจ็บ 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 แก้วยางพารา แก้วน้ำยางพารา ตักใส่เลย เฮ้ย ไปไหน อันนี้ อันนี้ โอเค แล้วก็วางไว้ด้านบน อ่ะ ไป ไปเลย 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 ไปโน่นครับ ไปโน่น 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 ลงไปเลย สไลด์ชุบ กลัวมีงู ไม่มีนะ โอเค ไม่มี ต้องช่วยมันครับ ตอนนี้ ไปโน่น ไปโน่น จริงๆผมจะจับวางมันก็ได้นะ แต่ผมอยากรู้ว่ามันจะไปยังไงต่อ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ มันเป็นธรรมชาติของมันนะครับ มันจะไปได้ แต่ตรงนี้เมื่อกี้มันคือมันติดตรงท่ออยู่ คือท่อมันค่อนข้างจะสูง ไปต่ออีกแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ใกล้จะลงแล้วล่ะ นู่นครับจะลงแล้วจะลงแล้ว สไลด์ลงมาแล้วสไลด์ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ตุ๋ม ลงน้ำไปแล้ว เรียบร้อยครับ เนี่ยมันก็จะมาแบบนี้ ผ่านท่อที่จริงถ้าน้ำไหลอ่ะมันก็จะขึ้นได้ง่ายครับแต่ตรงนี้น้ำไม่ไหลนะครับ รออีกประมาณสักช่วงปีใหม่ครับตรงนี้น้ำจะไหล คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะ ปลา ถ้าฝนตกใหม่อีกน่าจะมาอีกครับ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูเรื่อยๆ โอเคครับ